ประกัน3บวกเป็นประกันที่มีความคุ้มครองคล้ายๆ2บวกแต่จะไม่มีทุนประกันรถยนต์สูญหายไฟไหม้แต่หากคุณไม่อยากทวงค่าซ่อมกับคู่กรณีเองแนะนำเลยนะคะว่าทำประกันอย่างน้อยจะต้องมีเครื่องหมายบวกอย่างเช่น2บวกและ3บวกเพราะกรณีหากว่าเราชนกับยานพาหนะทางบกหากเราเป็นฝ่ายถูกต้องเรียกร้องเอากับคู่กรณีหากเราทำประกันที่มีเครื่องหมายบวกเอาไว้ประกันของเราจะซ่อมรถให้เราแล้วรับช่วงสิทธิ์จากเราไปเรียกคืนกับคู่กรณีให้แต่ถ้าหากว่าเราทำประกันแบบไม่มีเครื่องหมายบวกคือไม่ซ่อมรถเราแบบนี้หากเราเป็นฝ่ายถูกก็ต้องไปวิ่งตามเรียกร้องเอาจากคู่กรณีเองถ้าหากคู่กรณีมีประกันก็จะจบง่ายแต่ถ้าหากคู่กรณีไม่มีประกันแบบนี้ปวดหัวค่ะประกัน3บวกเบี้ยต่างจังหวัดเพียง 4,790 บาททุนซ่อมรถเรา 100,000 มีประกันตัวผู้ขับขี่ 300,000 และพิเศษมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ซื้อประกันต้องให้มืออาชีพดูแล